ไอเธอ แม่อยากได้ชุดอย่างไอเธอจังเลย
ได้
เฮ้ย
หนูถือให้
ว่าแล้วนะล้อ
หนูซื้อให้เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วหนูมีตังค์เหรอ
มีอยู่ในกระเป๋าไง
หรอแล้วหนูจะไปซื้อให้แม่ยังไง
เธอ
บินอเมริกาไป
จะเตียไปไง
บินเครื่องบินไป
ปั่นจักรยานไป
ใช่
ไปคนเดียวเหรอลูก
ไม่ได้ก็
ต้องแม่ไปด้วยไง
อ้าวแล้วแม่จะ ซ้อนจักรยานเธอเหรอ
แม่จะมาตัดตัว
เธอชูแขนลูก
เตียตัวเอียไป
นี่มันเสื้อพี่บุรี
ถูกแล้วอันเนี้ยเบอร์ S ของโปลีเบอร์ M
ของน้องเบอร์ M ของบริเบอร์
งงเหรอ
L ของหนู XL
เหรอ <laughs> เธอคะแล้วเธอจะไปซื้อให้แม่ยังไงลูก
ที่แม่เบ็ดตัดยาไป
หรอแล้วเธอไปถูกเหรอ ไปคนเดียวเหรอลูก
พี่ไปด้วยนี่
ออกไปกับพี่พี
ใช่
แล้วพี่โปลีไปไหม
ต้องปัดตัดยาตัวไป
ไปกัน3 คนอ่ะนะ
ไม่กล้าจ่ายตัวเพราะว่า ถ้าเจอ ตาใช่ไง
เจออะไรนะ
เจอตาเจอถูกไว้นะตา ตายอ่ะ
เจอชุดว่ายน้ำทำไงแล้วเธอจะไปซื้อชุดว่ายน้ำให้ใครอ่ะ
ใช่ ถูกไว้นะให้แม่
หรอแล้วเธอมีตังค์เหรอคะ
มีในกระเป๋า
แล้วพอหรือเปล่า
พอ
แม่
เธอจะขี่จักรยานไปซื้อชุดว่ายน้ำให้แม่
ใช่
ตังค์อยู่ในกระเป๋า
แม่
ครับ
หนูให้ดูเบอร์นะครับ
ครับ ตังค์อยู่ในกระเป๋า แล้วถ้าเกิดมันไม่พอเธอจะทำยังไงอ่ะ อ่ะถูกอันเนี้ยของน้อง ถ้าเกิดว่ามันไม่พอเธอจะทำยังไง
ก็เนี่ยมันเป็นเบอร์ M นี่
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
M
เธอคะแล้วถ้าเกิดมันไม่พอเธอจะทำยังไง
หนูต้องเปลี่ยนมือใหม่อ่ะ
เปลี่ยนเงินใหม่ เปลี่ยนที่ไหนแล้วลูก
เดี๋ยวต้องไปที่ใหม่
ไปซื้อเงินใหม่
ใช่
เงินมันซื้อไม่ได้สิลูก
ที่ได้
เราต้องทำงานถึงจะได้เงิน
ไม่ได้เราต้องไปตัดเตียไปซื้อที่
ซื้ออะไร
ซื้อที่
ซื้อเงินไม่ได้เงินเราต้องทำงานมันถึงจะได้เธอจะทำงานอะไร เธอจะทำงานอะไรเธอถึงจะได้ตังค์อ่ะ เธอจะทำงานอะไรคะ
ค่ะปลูกต้นไม้จะได้อ่ะ
ทำงานปลูกต้นไม้
ใช่
แล้วเธอทำไงถึงจะได้ตังค์อ่ะเราต้องเอาต้นไม้ไปทำอะไร
ก็ เอาต้นไม้ ไปเที่ยวที่จะได้ต่อ
เอาต้นไม้ไปทำอะไรนะ
เอาต้นไม้ไปเที่ยวที่จะได้ต่อ
เอาต้นไม้ไปเที่ยว
ใช่
เอาต้นไม้ไปเที่ยวก็ใช้ตังค์อีกอ่ะยังไม่ได้หาตังค์เลย
ต้องหาตาที่เป๋า
ทำไงอ่ะหาตังค์ที่กระเป๋าก็ในกระเป๋ามันไม่พอไงเธอจะทำยังไงต่อ
ต้อง วิ่งหนีไปหาตา
ไม่ใช่แล้ว
เขาวิ่งหนีไปหาตาไง
ในกระเป๋าเธอมีตังค์ใช่ไหมคะแต่ตังค์มันไม่พอซื้อของแม่ถามเธอว่าเธอจะทำยังไงเธอบอกว่าเธอจะปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วเธอต้องเอาต้นไม้ไปทำอะไรเธอถึงจะได้ตังค์อ่ะลูกถ้าเธอปลูกมันไว้อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ตังค์หรอก
ใช่มันต้องมีวิธีทำมันนะ
เธอต้องทำยังไงถึงจะได้ตังค์
ไก่ต้นไข่กิ่งตอนกิ่งขาย
จะใส่
อะไรกัน
ตัวใส่ตีจะตีขาย
ตอนกิ่งซ้ำกิ่ง
แล้วเธอทำเป็นเหรอขายต้นขายกิ่งตอนกิ่งอ่ะ เธอทำเป็นเหรอลูก
ซ้ำกิ่ง
จะไป
ใครสอนคะ
หนูจะเอง
ใครสอน
จะเอง
หนูทำเองเลย
พี่พีสอนพี่พีทำเป็น
จะไป
หนูก็ทำเป็น <laughs> โอเคแม่ไปอาบน้ำบ้างนะ
ตอนยังไงตอนยังไง
บ๊ายบาย
บาย
พี่พีสอนให้ดูไหม สมมติว่า